ถ้าอยากให้ลูกเลิกติดหน้าจอต้องเริ่มยังไงดี วันนี้เบนมีคำตอบค่ะ ลูกๆบ้านไหนติดโทรศัพท์ พอบอกให้เลิกเล่นแล้วงองแง ไม่พอใจกันบ้างคะพ่อแม่หลาย ๆ บ้านนะคะ อาจจะไม่ได้มีเวลาเล่นกับลูกๆ ก็เลยต้องหาอะไรให้ลูกๆเล่นแทนค่ะสำหรับยุคนี้นะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตนั่นเองค่ะ แต่การที่ปล่อยให้ลูกๆ อยู่กับหน้าจออย่างเดียวมากเกินไป ลูกอาจจะเป็นสมาธิสั้นเทียมได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีลดหน้าจอของลูกๆ ก็ต้องแลกมาด้วยเวลาของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะพอคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องใส่ใจและมีเวลาให้ลูกมากขึ้นเพื่อลดเวลาการติดหน้าจอ และลดความเสี่ยงที่ลูกๆจะเป็นสมาธิสั้นด้วยค่ะ และวิธีที่ลดเวลาหน้าจอที่ได้ผล และทำง่ายๆ มีด้วยกัน 3 วิธีค่ะ 1. หาเวลาเล่นกับลูกให้มากขึ้น 2. มีเวลาเล่านิทานก่อนนอนให้ลูกฟัง 3. ชวนลูกทำกิจกรรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมฝึกทักษะ พัฒนาสมองต่างๆ หรือเล่นกีฬาและออกกำลังกายก็ได้เช่นกันค่ะ ถ้าพ่อแม่นะคะทำ3วิธีนี้บ่อยๆ ทำอย่างสม่ำเสมอก็จะทำให้ลูกติดเรามากกว่าติดหน้าจอค่ะ